เข้าในเมืองอุดรแล้วนะครับ ด้านขวามือเป็นโรงเรียนเซนต์แมรี่ ซ้ายมือเป็นแมคโคร นี่ตลาดหนองบัว เซนต์มารีมารีแมรี่ เมืองอุดรคือเมืองเก่าแก่เนี่ย เคยเจริญเมื่อสามสิบปีก่อนแต่เดี๋ยวนี้เสื่อมโทรม ถนนหนทางก็ทรุดโทรม ทรุดโทรมเลยนะบอกเลยว่าทรุดโทรม ตึกก็ ตึกเก่าๆ เมืองเก่าพูดง่ายๆเมืองเก่า เมืองเก่า ขยายไป น่าจะขยายไปทางหนองคาย ขอนแก่นแล้วก็ หนองบัวลำพูจังหวัดเลยนะ แต่มาทางมาทางสกลไม่ค่อยมี ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่ ตลาดหนองบัวบ้าน ตลาดหนองบัวก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เก่าๆตึกเก่าๆบ้านเรือนเก่าๆแล้วเนี่ย บ้านเรือนเก่าๆ ทรุดโทรม บอกไม่ถูก แต่ส่วนอื่นน่าจะเจริญอยู่นะ แต่โซนนี้โซนโซนมาทางสกลนครนี่ไม่ได้เรื่อง ฉัน รถสายสองก็มีตั้งแต่ สมัย เรียนหนังสืออยู่ที่ ราชภัฏสกลนครเอ้ยอุดรธานี <laughs> รถสายเหลือง สิ้นสุดที่ท่อกระสอบในโรงงานท่อกระสอบโรงงาน เอ้ยโรงงานกระสอบเอาไปแล้ว เดี๋ยวก็ด่าแล้ว โรงงานกระสอบ อ้าวมีใครโทรเข้ามา ถึงตลาดหนองบัวแล้ว อืมอืมรถมันติดอยู่ เออมันเลิกเรียนเลิกเรียนพอดีมันนี่บ่ายสาม เออเอาเอาใกล้ถึงแล้ว เอาอะไรไหมนะก่อนจะขึ้นไปนะ ทางซ้ายแล้ว วิธีใหม่ขับขี่ปลอดภัยรู้ไร้อุบัติเหตุ ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ วิธีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่วิธีใหม่ตรงไหน ดีโม เออเมืองอุดรมันจะมีมันจะวุ่นวายเพราะว่ามันมีรถ รถ ตุ๊กไม่ใช่รถตุ๊กรถสามล้อเครื่องเนี่ย รถสกายแล็บเนี่ยเยอะเหมือนกับ มุกดาหาร แต่มุกดาหารเขาเป็นเมืองใหม่ พอเขาเป็นเมืองใหม่พื้นที่เขาจะเยอะกว่า แต่ของอุดรนี่คือเป็นเมืองเก่าพื้นที่แคบถนนแคบ แล้วก็มีรถอันนี้รถประเภทนี้คือ ก็รู้ว่าสะดวกอยู่แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่า มัน มันเป็นรถตุ๊กๆเนี่ยรถประจำเมืองแล้วมั้ง ก็จะรู้สึกจะวุ่นวายขับ รถจะไม่ค่อยมีระเบียบ ใครขับรถในเมืองอุดรได้แสดงคนนั้นขับรถเก่งมาก ไม่ต้องไปกรุงเทพมาอุดรให้ได้ก็แล้วกัน ดูสิเห็นไหม เรื่องจะปาดเรื่องจะสลับรางสลับ ซ้ายขวาไม่ต้องห่วงเด้อเมืองอุดรเท่านั้นที่ทำได้ จอดรถก็ ไร้ระเบียบที่สุดก็คือเมืองอุดร ไร้ระเบียบที่สุด อัตราการสวมหมวกกันน็อกที่เมืองอุดรก็ไม่ดีเลยนะ คนสวมหมวกกันน็อกเมืองอุดรน้อยมาก อัตราการสวมหมวกกันน็อกน้อยมาก เมืองอุดรจะได้แค่ความใหญ่ การขยายตัวทางทาง ตึกรามบ้านช่องนี่ก็คือออกข้างออกด้านข้างไม่กระจุกตัวเหมือน ไม่กระจุกตัวเหมือนกับขอนแก่น แต่เมืองที่ยอมรับจริงๆว่าเขาเจริญแบบสม่ำเสมอคือเมือง มุกดาหารมุกดาหารนี่ก็คือจะจะไงอะ ก็คือไปเรื่อยๆ มุกมุกดาหารเกิดสองพันร้อยยี่สิบแปด สองห้า สองห้าสองแปด ก่อตั้งเป็นจังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้เจริญเจริญมากกว่าถ้าจะเทียบก็ เทียบ ไหนล่ะ ก็ต้นต้น สกลนครเนี่ยอยู่ <laughs> บุยๆเลยแหละ สกลนครยิ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ ก็ มุกดาหารก็คือจะมีการขยายตัว ก็เป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษเนาะ อีกเมืองหนึ่งคือน่าน่าสนใจคือเมืองนครพนม มุกดาหารนครพนมนี่คือเป็นเมืองที่เติบโต เปิดเปิดไปเรื่อยๆ เนี่ยเมืองอุดรนะอันนี้ ตอนนี้จะเข้า สี่แยกหอเออสี่แยกน้ำพุแล้วนะ ถนนโพสี ถนนโพสีถนนโพสี รถกู้ภัย ถนนโพสี เราก็จะเป็นตึกเดิมๆอยู่นะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะเนี่ยถ้าถ้าบอกว่าเทียบเท่า แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงน่าจะเปลี่ยนแปลงแค่ ป้ายโฆษณามั้ง ถนนสุรการทุกอย่างเนี่ยถนนหนทางก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อบลึกกึกกึยเหมือนเดิม เมื่อสามสิบปียังไงก็สามสิบปีอย่างนั้น ด้านขวามือนี่คือเจริญศรีพลาซ่าเก่านะสมัยสมัยวัยรุ่นใหม่ๆก็ มีห้างเดียวนี่ ห้างเดียวใน อีสานในเอ้ยไม่ใช่ในอุดร มีบันไดเลื่อน <laughs> ข้างหน้าคือน้ำพุนะครับตอนกลางคืนน่าจะสวย แต่ตอนกลางวันนี่ไม่สวยหรอก เพราะมันเนี่ยก็ยังตึกเดิมๆอาจจะมีใหม่ก็คือแบมแบมกับลิซ่า ห้า จี ที่หนึ่งตัวจริง แท้ตีแท้ตี ถ้าอยู่ด้านซ้ายมือตรงหัวมุมนี่ก็จะเป็นโรงหนังเก่านะอันนี้ก็ไม่ได้ไม่น่าจะมีแล้ว แต่ทุกอย่างก็คือ แล้วก็อะไรนะ เอ่อ วงเวียนก็วงเวียนก็ปรับปรุงใหม่ก็สวยขึ้นนะ ปรับปรุงใหม่ก็สวยขึ้น น้ำพุประจักษ์อุดรธานี แล้วโค้งไปวงเวียนท่านเลยไปวงเวียนไปถ้าตีขวาไปก็คือจะเป็น หอนาฬิกาแต่เราจะไปทางโรงพยาบาลโรงเรียน ไปทาง โรงพยาบาลไปทาง เขาเรียกว่าสนาม สนาม ทุ่งศรีเมือง ในใจกลางเมืองอุดรนะเนี่ยเมืองเก่าจริง โคตรบรมเก่า คำว่าเก่าหมายถึงว่ามันจะเป็นตึก รามบ้านช่องสมัยเดิมถ้ามาถ่ายหนังสมัยเมื่อเป็นกรุงเทพ เมื่อสามสิบปีหรือห้าสิบปีก่อนมาเอาตรงนี้คือมุมนี้คือได้เลยนะเหมือนกรุงเทพเมื่อห้าสิบปีก่อนอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ย สะพานนี้ก็โอ้ยตั้งแต่ สะพานนี้คือสะสะพานเทศบาลนะ อืม รอสอหนึ่งหนึ่ง สองห้าหนึ่งหกก็คิดดู สองห้าหนึ่งหกสะพานนี้นะก็ไม่เห็นสะพานแล้วนะแต่นี้แต่ก็ไม่เป็นสะพานอยู่แต่เขาก็ ทำอะไรนะเขาเรียกว่า ยางมะตอยลาดไป เนี่ย เขาบอกว่าเป็นกรุงเทพเมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ยเชื่อได้เลยตรงนี้นะ ทำเป็นภาพซีเปีย ซีเปียนิดนึงแล้วก็ กรุงเทพเดะ สิบนาทียังสิบนาทีสองกิโลยังไปไหนไปไหนไม่ได้เลย ติดไฟแดงไหมขอมือหนึ่งนะข้าพเจ้าขอ ผ่าไฟแดงนะไปตามรถรถน้ำนี่นะรถน้ำรถรถส้วมวะ อย่าชนนะเหม็นนะ รถดูดส้วมครับ ข้างหน้าก็คือ ห้างยี่สุนคำว่าห้างไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ superstore ไม่ใช่ department store นะมันเป็น store ธรรมดา สมัยก่อน เขาก็จะนิยมคำว่าห้างห้างนะฮะห้างยี่สุนห้างอะไรอีกล่ะ ห้างศรีสกลอะไรประมาณประมาณนั้นนะก็คือไม่ <coughs> จะเป็น ร้านขาย โชห่วยดีๆนี่แหละเพียงแต่ว่า ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ยี่สุนก็คือเป็นต้นแรกๆของห้าง มาพร้อมเจริญศรีพา เจริญศรีพลาซ่า มันมีอีกห้างหนึ่งคืออะไรนะอยู่แถวๆอนุสาวรีย์ประจักษ์ กรมหลวงประจักษ์ อะไรก็เป็น อะไรก็เป็นห้าง ห้าง ก็ดูดีขายซื้อของสะดวกสบายอะไรแบบนี้ มันมียี่สุน ยี่สุนกับอะไรเนาะจำกันไม่ได้นะ สมัยนั้นนะ เดี๋ยวถ้าจำได้จะมาบอกเด้อ ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงอุดรธานี ถนนเส้นนี้คือเหมือนเดิม สายไฟก็น่าจะอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมเดิม อะไรก็เป็นเหมือนเดิมเดิมอันนี้ถนนโพสีนะแต่สมัยก่อนเมื่อสามสิบปีก่อนคือเจริญ ดูลามาเห่าถนนเส้นนี้นะ พอผ่านมาสามสิบปีก็คือกลายเป็น เมืองในตำนานเส้นถนนในตำนาน ตำนานเมืองอุดรธานี เคยเฟื่องฟูมาก่อนเนาะ แต่สนาม ทุ่งศรีเมืองเขาก็ปรับปรุงใหม่นะ มีการปรับปรุงใหม่ทำให้โล่งขึ้น โล่ง แล้วก็ มีทำสนามเด็กเล่นสนามสถานการณ์ แล้วก็ มีที่ ประดิษฐานอ่าอะไรหลายๆอย่างก็คือทำอาหารดูดีปรับปรุงดูดีขึ้นโล่งที่เราโฟรถไฟ ที่เขากรีด หลังศาลากลางนะ แถวนี้ก็จะเป็นกลายเป็น อะไรล่ะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ ผ่านมาสิบสามนาที ยังไม่ถึงไหนเลย อุดรเซฟมาร์เก็ต ก็คือตลาดที่ตลาดเนี่ยนะที่ตลาด ทุ่งศรีเมือง ผ่านไปถนนมุขมนตรีซ้ายขวานะมุขมนตรีก็จะไปทะลุโรงเรียนอุดรพิษ ราชินู ประมาณนั้น เขาให้ไปไหนวะ อันนี้ฉันไม่รู้นะ ฉันขอผ่าไปเลยเด้อ ฉันไม่เข้าใจกฎตัวนี้ อันนี้ก็ตึกสวยนะเป็น พิพิธภัณฑ์อุดรธานีนะนี่นะ สีเหลืองๆนะ สีเหลืองๆตอนนี้ สวยๆ กูแต่ถ่ายเลย อ่ะเราจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนโรงพยาบาลอุดรแล้วนะ อ่ะเขาปิดแค่นี้กันเพราะรถมันติดเยอะ